สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch Five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน Windows ครับ กับวิธีการตรวจสอบ Windows ที่ใช้งานในของแท้หรือเปล่านะครับ เพราะมีหลายครั้งที่น้องสอบถามมาครับ เรื่องการอัปเดต Windows บ้างนะครับ เวลาอัปเดตและอัปเดตไม่ได้นะครับ เวลาการแก้บูตนะครับบูตเข้า Windows ไม่ได้เนี่ยพี่ก๊อฟอยากแนะนำให้รีเซ็ตไม่รู้ว่ารีเซ็ตได้หรือเปล่าพี่ก๊อฟก็จะถามว่า Windows แท้ไหมถ้า Windows แท้มันรีเซ็ตได้นะครับ มันอัปเดตได้ แต่สิ่งที่พี่ก๊อฟได้รับคำตอบมาเป็นประจำว่า ไม่รู้ครับพี่ไม่รู้แท้หรือเปล่านะครับ บางทีก็ไปยืมเครื่องของคนอื่นมา บางทีก็บอกว่าคนอื่นลงให้บ้างนะครับ ก็วิธีการเนี่ยครับที่จะสังเกตว่า Windows ของตัวเองแท้หรือไม่แท้นะครับ สิ่งแรกที่พี่ก๊อฟอยากให้สังเกตเลยนะครับ ก็คือสติกเกอร์ Windows ครับ เป็นสิ่งสำคัญเลยนะ เวลาเราใช้งานอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างโน้ตบุ๊กเนี่ยที่พี่ก๊อฟใช้งานอยู่นะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ถ้าเราเห็นว่าอ่ะนี่เห็นไหมครับจะมีสติกเกอร์ตรงนี้อยู่อ่ะนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่คือมันมีแปะแปะสติกเกอร์ตรงนี้นี่คือสติกเกอร์ Windows จริงๆ Microsoft จะตรวจเบื้องต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับ เวลาเขาไปอยู่ในองค์กรต่างๆเนี่ยเขาจะดูที่สติกเกอร์ก่อนเลย อย่าง Windows ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องจะติดไว้กับตัวเครื่องเลย อย่างเช่นโน้ตบุ๊กนะครับ พี ซี ก็ติดไว้หลังเครื่องนะ หรือเครื่องรุ่นแรกนะครับ รุ่นเก่าๆหน่อยก็คือเขาจะติดไว้ด้านหน้านะครับ จะติดไว้ด้านหน้าตรงบริเวณตรงนี้นะครับ บางรุ่นก็จะติดไว้ด้านหลังนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือติดสติกเกอร์ไว้นะครับ เพราะว่าสติกเกอร์จะเป็นตัวที่ทำให้คนที่จะมาตรวจสอบ Windows เนี่ยรู้เลยว่าเอ๊ะ Windows ตัวนี้แท้ไม่แท้นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับพี่ก๊อฟอยากให้สังเกตตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการเช็คเพิ่มเติมนะครับ พี่ก๊อฟทิ้ง link ไว้ด้านล่างก็คือมันจะเป็นคลิปในการแนะนำว่าการเช็คไม่ว่าจะเป็น Product Key Activate Key นะครับ ก็คือ Activate หรือยังนะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของการเช็คตัวของ License ของเราเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเป็น Windows แท้นะครับ เราต้องมีสติกเกอร์ สอง ต้อง Activate แล้วนะครับ ดูยังไงเรา Activate แล้วก็ดูตามคลิปนั้นก็ได้นะครับ หรือจะมาดูที่ Windows ก็ได้อ่ะเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเปิดให้ดูนะครับ มาดูวิธีการเช็คกันนะครับสมมติว่าเราอยากจะรู้ว่า Windows เราเป็นของแท้ไหมนะครับ สิ่งสำคัญคือ Windows แท้ต้อง Activate เรียบร้อยนะครับ อันนี้สำคัญก่อนนะ กดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting นะครับ แล้วก็มาดูที่หัวข้อถ้าเกิด Windows สิบเอ็ด นะครับ เลื่อนลงมา About นะครับ แล้วเลื่อนลงมาหัวข้อ Product Key and Activate นะครับ กดตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า Status ตรงนี้ขึ้น Activate แล้วนะครับ เครื่องหมายถูกนี้แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เรา Activate Key Digital License แล้วนี่ก็ถูกต้องนะครับ กรณีถ้าเกิดไม่ใช่ Windows อ่า สิบเอ็ด ล่ะนะครับ เอาขั้นตอนที่ใช้ได้ทุก Windows เลยกันนะครับ ให้กดตัว Windows R นะครับ และพิมพ์คำว่า CMD CMD นะครับ พิมพ์อย่างนี้เลยนะ แล้วก็ให้พิมพ์คำตามนี้นะฮะ R นะครับ ก็จะขึ้นหัวข้อนี้นะครับ ถ้าขึ้นหัวข้อนี้แสดงว่าเนี่ยครับเป็นการ activate เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นเหมือนอย่างเงี้ยแสดงว่าของแท้ แต่ Windows ที่ถ้าไม่แท้มันจะเป็นแบบไหนนะครับ สมมติ activate แล้ว Windows Enterprise สังเกตเลยถ้าเกิดเราได้ Windows Enterprise มาอันนี้ไม่ใช่ของแท้แน่นอนนะครับ เพราะ Enterprise เนี่ยไม่ได้ใช้ตามบ้านนะครับ Enterprise เนี่ยใช้สำหรับองค์กร ก็แสดงว่า เราไปลงร้านร้านเขาก็จะลง Windows ที่ไม่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ให้เรานะครับเป็น Enterprise นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเราได้รู้ว่าเอ้ยเราใช้ Windows แท้หรือเปล่านะครับ ถ้า Windows แท้ในข้อดีคืออัปเดตได้นะครับสองก็คือโดยส่วนใหญ่คนที่ลง Windows แท้เนี่ยเราจะได้ฟังก์ชันเขาเรียกตัว Partition Recovery มานะครับ เวลาจะรีเซ็ตเครื่อง เวลาจะแก้ไขปัญหามันทำได้ครบนะครับ ใครที่ใช้งาน Windows ที่ไม่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันมีปัญหาว่าถ้าเรารีเซ็ตไม่ได้บ้างนะครับ เรื่องของตัวไฟล์ Windows เนี่ยซ่อมแซมไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นปัญหา basic ของ Windows ที่ไม่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับ ต้องทำใจไว้หน่อยนึง ทางที่ดีก็คือถ้าเป็นไปได้มีงบหน่อยซื้อ Windows ลิขสิทธิ์เนี่ยดีที่สุดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับในส่วนของ Windows เนี่ยก็น่าซื้อนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวปัจจุบันเนี่ย Windows สิบ นะครับ ใครซื้อ Windows สิบ ก็สามารถอัปเดตเป็น Windows สิบเอ็ด ได้ แล้ว Windows สิบเอ็ด ตอนนี้ก็ปัจจุบันก็รองรับตัวเกมหรือตัว performance หลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ใช้ Windows แท้ ลองไปพิจารณาดูว่าจะตัดสินใจซื้อหรือเปล่านะครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราสามารถตรวจเช็คได้ดูว่า เอ๊ะ Windows ที่เราใช้งานเนี่ยมันแท้หรือไม่แท้นะครับ ดูได้ตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจเราครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่กับ Catch five ครับ